และนี่คือรายการ เจียบครับทุกคน ของแสงเขาเรียกเออว่าเอาสีอะไร
สามสี่สวัสดีครับ
แล้วก็แบบเอาแบบสว่างแค่ไหนจางหรือเปล่าเริ่มแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไป
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเฮียตี้กำลังตื่นเต้นกับไฟไฟสตูใหม่เราอยู่
ครับ ก็ตอนนี้โควิดหายแล้วสำหรับพวกเราไม่มีโควิดแล้วนะครับ เราไม่ต้องใส่ face shield
เราไม่ต้องเราต้องใส่แมสกันด้วย
ก็พูดถึงก็เป็นไงบ้างโควิด
ไม่แต่กองกองเราไม่ถึงห้าคนถ่ายได้
หนึ่ง
อ๋อ
มีสี่คนเองเนี่ย
มีสี่คนสี่คน
เออว่ะ เออว่ะ
เออ
โควิดไปทำอะไรกันมาบ้างครับคุณยู
เนี่ยกินดิดูตัวดิ
<laughs>
ห่างหายไปนานแต่ละคนก็อย่างที่เราจะได้เห็นคุณยูก็มีอะไรนะ
คุณยูก็
โควิด
โควิดเดลี่ที่ที่
โควิด
channel ตัวเอง channel uproduct หรือว่าแล้วก็ยังมีมาลงด้วยกันบ้างในช่วงหรือว่าใครติดตามไลฟ์ก็น่าจะเห็นกัน
คุณคุณยูนี่ช่วงโควิดนี่รายการเยอะขึ้นเหรอ
โอ้โหแน่นเลย
โอ้โห คิวทอง
แน่นแน่นแน่นนี่คือคิว
ตัวเนี่ยดู
ไม่ใช่ <laughs>
อ้วนชิบหายเลย
ส่วนส่วนเฮียโชคนี่ก็ใช้วิกฤตให้เป็นโอกาสเลย
ช่วงโควิดใครก็อาจจะแบบว่างกันเฮียก็ว่างว่างก็เลยไป
ไปพาเขา
ไปผ่าเข่าเป็น เอ ซี แอล ครับเอ็นไขว้หน้าขาด
เอ ซี แอล Asian Champion League
แอนทีเรีย ไม่ใช่เว้ย ก็เอาไปผ่าเข่ามาครับก็
อ่า
ผ่าเข่านี่เดินไม่ได้ประมาณสักสองอาทิตย์อะต้องใช้ไม้ค้ำพอครบเดือนหนึ่งก็จะเริ่มพอยังต้องใช้ไม้ค้ำอยู่อันนี้ผ่านมาหกวีก็อันนี้แทบจะใกล้ปกติแต่สำคัญจากนี้คือต้องกายภาพเยอะๆ
เขาคือเกิดจากการเล่นกีฬา
อุบัติเหตุครับผมบอกประกันว่าแบบนั้น
อุบัติเหตุ <laughs> อ๋ออุบัติเหตุเพราะมันเล่นกีฬาไม่ได้เก็บไม่ได้
ไม่ได้ครับ ไม่ได้
<laughs> ชิบหาย
แล้วแล้วเฮียตี้ไปทำอะไรมาครับโควิด
ก็ผมก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน
อ่า
โควิดก็ไม่ค่อยได้ไปไหนแล้วครับ
อืม
ก็ที่จังที่จังหวัดคลินิกก็ถูกสั่งปิดตกงาน
อืม
เฮ้ยจริงเหรอ
นะครับ ใช่คลินิกปิดก็อยู่บ้านดู Netflix ไปหลายเรื่องนะครับ
ดูเรื่องอะไรบ้างดูเรื่องอะไรบ้าง
โอ้โหอีแตวอนนี่เรื่องแรกเลย
อ่า
อ่า
อีแทวอน
อ่า
เฮ้ยคุยเรื่องไอเตวันก็ได้เนี่ย
อ่าอีแทวอน
ผมผมก็ดูจบแล้ว
แล้วดูอะไรอีกอะที่เหลือก็ปะปายหนังเกาหลีอ่ะผมดูเกาหลีไม่ได้ดูอะไรนะในเรื่องอ่ะ
ดูดู
อะไรอีก
เออดู
นางเอก
อะไร
นางเอก
อย่างอย่างอีเทวอนแล้วก็แล้วก็ดูตัวรองกัน
ตอน เปิดตอนเปิดดูไตเติ้ลมันก็ดูหน้านางเอกหน้าเรื่องไหนน่าดู
มีความสุข
<laughs> แล้วเข้าไปดูนะดีนะไม่กอเอา
ดูจะว่าฉากนางเอก
คนหนังคนละอย่างเว้ย
แปลกๆว่ะ
อันนั้นอันนั้นหนังญี่ปุ่นหนังญี่ปุ่นนะกอไป
อ๋อ ในเว็บเขาจะบอกกราฟช่วงนี้เออช่วงนี้คนดูเยอะน่าดูก็ดูงั้น
ก็คลิปเราเลยไม่ได้ถ่ายกันเลยใช่ไหม
ใช่เพราะ
ไม่เฮียเฮียอยู่ต่างจังหวัดด้วยมามาที่นี่ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยเบอร์เขายังไม่เปิด
ใช่ครับผมอยู่ต่างจังหวัดด้วย คือ อ่าใช่ครับ
อ่า มาต้องกักตัวข้ามจังหวัดต้องกัก
นี่นี่ ใช่นี่เราเจอกันในรอบหลายเดือนเหมือนกันนะเนี่ย
สตูเรานี่เพิ่งกลับมาแล้วก็ตอนนี้เราเตรียมตัวกำลังจะ
ใช่
move ไปสู่สตูดิโอใหม่ก็ประกอบกับโควิดก็ได้ไปพักผ่อนนะครับไปไปไปคิดกับตัวเองให้จบ
สอง
คิดว่าอะไรวะ
คิดอะไรวะ
<laughs> ทำรายการต่อดีเปล่า <laughs> ช่วงนี้ไม่รู้จะพูดอะไร
อะไรว่าถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้เลยว่าเราทำรายการกันต่อ
ก็ คือ ก็คือพอดีว่าจริงๆอ่ะมันต้องมีเนื้อหาให้เรามาคุยกันต่อเพราะว่ามันจะมี Baselworld แล้วก็จะมีอะไรใหม่ๆมาให้เราคุยแต่พอมันเจอ
อ่า อ่า
โควิด
เออ Basel เลื่อนไปนาฬิการุ่นใหม่ไม่มีออกตลาดนาฬิกาก็ทรงๆเพราะมันก็โควิดแบบนะครับของก็หายาก
อ่า อ่า
เนาะ
ของที่เราเคยคุยกันว่าช่วงที่ผ่านมาอย่างเช่นโควิดเนี่ย ถ้ามีวิกฤตเนี่ย มันจะมีของราคามันจะเหมือนเดิมแหละ ลงมานิดหน่อย
อ่า
แต่มันจะมีของหลุดๆมา
อืม
ของรุ่นหลุด
เฮียเจอบ้างไหม
นี่ไหม
มีครับมีช่วงแรกๆของช่วงเดือนไหนอะเดือนที่เราเริ่ม panic กันเยอะๆอะเรื่อง
เมษา
เดือนสี่ป่ะเดือนสี่อ่า
เดือนนั้นอะเดือนนั้นอะผมเห็นแบทแมนอะตัวอย่างผมเห็นแบทแมนสายสาย Oyster อะขายที่ราคาสามแสนไปปลายไม่ถึงสี่แสน
โอ
โอ้โหได้ซื้อไหม
้
ไม่ได้ซื้อได้แต่ดูตอนนั้นเงินเงินหมดแล้ว
<laughs>
ตอนนั้นเงินหมดเพราะว่าลงหุ้นหมดเพราะหุ้นมันมันร่วงไงนะครับแล้วก็แล้วก็ดูนาฬิกาก็กะว่าเนี่ยกะว่าเดี๋ยวจะขายหุ้นแล้วกลับมาซื้อรุ่นนี้แต่มันไปหมดแล้วตอนนี้ราคาก็เริ่มกระโดดขึ้นมาเหมือนเดิม
อ่า อืม
เฮ้ยแต่เห็นขายหุ้นช้าก็กำไรเยอะอยู่
เอ
อ่
อะ
อ
า
เห็นเห็นเห็นส่งในไลน์เลือกเลือกไม่ถูกเลยซื้อทีหมดเลย
ตอนแรกตั้งเป้าว่า ผมมีการเปลี่ยนแปลงของชีวิตนิดหน่อยในช่วงโควิดเนี่ยทำให้ผมไปไปรู้จักกับนาฬิกาญี่ปุ่นยี่ห้อหนึ่งนะครับ
คาริโอ
ก็
จีช็อค
จีช็อค
ใช่ใช่เขาเรียก จี เอช
แกรนไซโก
แกนจีช็อค
แกนไซโก้แกนไซโก้นะครับก็ก็เดี๋ยวอาจจะมีคลิปเกี่ยวกับแกนไซโก้ออกมาให้พวกเราที่เบื่อ Rolex แล้วฟัง
รักนาฬิกาอ่า
อ่าใช่ แสดงว่าในช่วงนี้อ่าเกี่ยวกับนาฬิกาเราอาจจะหลากหลายมากขึ้นแต่ก็ยังมี Rolex กลับมาให้หายคิดถึงกันอยู่ใช่ไหมช่วงนี้
Rolex ก็คงจะมาอัปเดตข่าวคราวของแต่ละรุ่นเหมือนเคยนะครับเพราะว่ามันก็ไม่มีรุ่นใหม่ออกมาให้เราเนาะ
อ่า อ่า
ส่วนจะเดารุ่นใหม่ก็เดากันจนเดาจนไม่รู้จะเดากันยังไงแล้ว
เขาเดากันรอถึงปีหน้า
เดาจนถลอกแล้ว
แล้วมันรอนานแต่แล้วก็ไม่ต้องไปเดาอ่ะก็เดี๋ยวมาคุยสถานการณ์ของของตลาดละกันแล้วก็ของว่าการสะสมอาจจะเป็นรีวิวบางบางรุ่นที่เราไม่เคยทำเลยก็ไม่รู้มีรุ่นไหนที่ยังไม่เคยรีวิวเนาะก็
อ่า อ่า อ่า
ครับ
อาจจะอาจจะพอมีบ้าง
ครับแล้วก็สลับกับแกนไซโก้ไปอะไรไปอย่างนี้
แอสโก้เป็นทางเลือกใหม่ละกันสำหรับคนที่
โคตรที่เห่อเลยอะ
ไอ้เหี้ยพอพูดถึงแกนไซโก้เปลี่ยนน้ำเสียงเนี่ย
อ่า น้ำเสียงจะสดชื่นเหมือนแบบคนเราแม่งเจอของใหม่อะ อยากเพื่อนไม่เป็นเหรอที่บ้านเนี่ย
แปลกๆว่ะ
ก็มันเป็นอีกหนึ่งอารมณ์
อ่า
เออมันก็เหมือนผมเพราะว่าผมเมื่อก่อนผมก็ไม่ได้สนใจนาฬิกาพอสนใจนาฬิกาก็มาสนใจ Rolex
อืม
Patek Philippe บ้างแต่ Patek Philippe เนี่ยมันมันมันแพงไปนิดนึงคือ
อืม อ่า
คือจะเล่น Patek เนี่ยมันต้องใช้เงินเยอะอีกอย่างหนึ่งคือเจ็บจาก Patek มาเยอะ
อืม
ก็
เออเออกูเจ็บจริง
ก็เหมือนปลาเจ็บจมูกคือกลัวนิดหน่อย
ประสบการณ์สอง
อะไร
คือ Patek Philippe มันก็อย่างที่บอกก็รุ่นใหม่ก็ยังไม่ได้ออกมาแล้วก็
อืม
แล้วก็คือถ้าจะเก็บช่วงอย่างที่เราคุยกันนะถ้าเอาจริงๆแล้วสุดท้าย Rolex ก็เป็นอะไรที่มันแบบ safety มันสูงกว่า
ซื้อง่ายขายคล่อง liquidity สูง value
เออ แล้ว แล้วราคาก็ไม่ได้แบบขึ้นขึ้นขึ้นลิฟต์ลงลงเหวมากนักคือ
อืม
ราคามันยังพอได้อะแต่ปาเต้ฟิลิปนี่เราก็เคยอยู่ในช่วงที่มันกำไรขึ้นเยอะมากแล้วก็แล้วก็ตกลงอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันเนาะ
ครับ
ไม่ใช่เรื่องแปลก
อ่านั่นแหละก็แล้วส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่ต้องยอมรับว่าตลาดอย่างไง
อืม
Rolex เนี่ยก็ยังกว้างกว่ายี่ห้ออื่นอยู่ดี
อืมแล้ว แล้วก็เลยกลับมา Grand Seiko
แกนไซโก้มันเป็นอีกหนึ่งกลุ่มเลยอ่ะมันเป็นอารมณ์เหมือนกับ
เออ เอ้ยเดี๋ยวพอแล้วพอแล้วเดี๋ยว
อ่ะเอายังไม่เข้ายังไม่เข้าคลิปแกนไซโก้เหรออ๋อยัง
เอ้ยยังไม่เข้าเออยังยัง
เอาให้แนะนำว่าเก่า
อ๋อ สำหรับคนที่สงสัยว่าพวกเราเลิกทำคลิปไปหรือยัง
<laughs> ยัง
ช่วงที่ติดโควิดเนี่ยเหมือนก็ได้ได้ feedback มาเหมือนกันนะ
อ่า
หนึ่งเลยผมไปนั่งกินร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดจำได้ไหมรายการที่เราไปรายการของน้องวุฒิอ่ะ
เออเออเอออายุน้อยร้อยโล
ที่เราไปรีวิว เราไปรีวิวก๋วยเตี๋ยวเป็ดอะ
อ่า
วันนั้นเว้ยมื้อเช้าผมไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว กินจนเสร็จแล้วแหละเจ้าของร้านเดินมาบอกขอบคุณนะครับเฮียที่ช่วยรีวิวให้
<laughs> จริงปะเนี่ย
โอ้ยผมเอาแล้วไงเพราะเราก็ไม่ได้รีวิวเราไม่ได้ชมอย่างเดียวนะเราก็มี
เออแต่แบบพูดตามจริง
ศาสตร์สไตล์เรานะ
แล้วก็มีแบบแถวบ้านเลยกว่า
แต่แต่ส่วนเขาขอบคุณเขาบอกขอบคุณมากๆเลยขอบคุณมากเลยนะครับตอนแรก
ขอบคุณว่า
กูก็นึกว่าขอบคุณแต่กูจะไม่ต้องจ่ายตังค์ ขอบคุณนะครับที่ช่วยรีวิวให้ ห้าสิบสี่บาทครับ เฮียจ่ายเงินเหมือนเดิม
ปกติของซื้อของขาย
โอเค ก็อ่านอันหนึ่งอ่ะโอ้ยแสดงว่าคลิปเรามีคนดูนะ
อ่า
คืออย่างน้อยเจ้าของร้านที่เราไปรีวิวโดยที่ไม่บอกเขาเนี่ยเขาก็ได้เห็นคลิปเรา
เออ แล้วก็ดีใจ
ใช่ไหมเดินจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดวันนั้นเลยเดินกลับมากำลังถึงหน้าคอนโดเฮียเฮียใช่เฮียป่ะครับหันไปอ้าวครับใช่ครับเฮียครับคุณซื้อตัวไหนดีครับ รายการเราเป็นรายการวิเคราะห์หุ้นไปแล้วเฮียโชค
เออล่าสุด
นำทาง
รายการเราแบบ
ล่าสุดในกลุ่มเด็กอัสสัมชัญธนผมผมเป็นเด็กอัสสัมชัญธนธนบุรีนะครับก็
ครับ อ่า
อ่า
ก็จะมีกลุ่มช่วงช่วงโควิดก็จะมีแบบ market ที่ต่างๆอ่าก็มีน้องอัสสัมเชิญไปออกของกลุ่มของเด็กอัสสัมชัญ
อ่า อ่าฮะ
ก็ในออกรายการของเขาก็เราก็เป็นในฐานะเจ้าของคลินิกเป็นหมอฟันเนาะคุยคุยคุยเสร็จปุ๊บก็มีแบบเหมือน
ครับ
เหมือนคอมเมนต์มาเฮียโชคใช่ไหมครับ หุ้นตัวไหนดีครับแนะนำหน่อยครับ
อ่า <laughs>
เขินเลย
ผมว่าเฮียโชคเปิด channel วิเคราะห์หุ้นเลยก็ดีเหมือนกันนะ เอาเฮีย
ยู ยูเฮียเทรดดิ้ง
เฮีย เฮียเฮียพาขึ้นรถหรือเฮียพาลงดอยอะไรก็ได้สักอย่างหนึ่ง
ช่วงนี้ช่วงนี้รู้สึกว่าตลาดผันผวนมากเออใครบอกอย่างเราถ่ายวันเนี้ย
อ่า
เราไปโพสต์ช้าแค่วันเดียวอ่ะ
มันมันข้อมูลมันก็
แม่งแม่งก็พลิกแล้ว
ไม่ตายเลยนะแล้วใครมาดูย้อนหลังก็ดูไม่ค่อย
โดนด่าพ่อแล้ว
คือคลิปหุ้นบางทีมันต้องเป็นสดเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันดูย้อนหลังมันไม่
ได้ สดเลย
อ่ะเฮียแล้วก็ไลฟ์ดิ
ได้ไง ไลฟ์คุยเรื่องหุ้นเลย
ไม่เฮียทำ life coach เลย เอ้ยโซอะไรนะ
สามวิธีหาเงินโดยไม่ต้องออกจากบ้านเนี่ยผม
โอ้ย
ไอ้ไง
เฮีย
life coach life coach
life coach ใหญ่ วันนี้เห็น life coach เหมือนกันเป็นเหมือนเฟซเฟซส่วนตัวไลฟ์เนี่ยสามวิธีหาเงินโดยไม่ต้องออกจากบ้านเออแล้วก็นั่งดูเออ ก็ life coach แต่ก็ไม่เปิดเพจก็แปลกๆอยู่เหมือนกัน ก็เลยก็เลยเลื่อนหาแล้วก็
Basic base เขาเรียกว่า starter ไงเออ starter
อ๋อ starter ใช่ไหมไม่รู้ก็เลยเออ unfollow ไป
เราอยู่ในยุคเราอยู่ในยุคที่มีโค้ชมากกว่านักเรียนช่วงนี้ <laughs> มีทุกช่อง
การอยู่บ้านทำให้คนเป็นโค้ชทำให้คนเป็นพ่อครัว
พ่อครัวพ่อครัว
ทำเออใช่
นักเต้นนักเต้นนักเต้น
ใช่แล้วให้คนเป็นนักเต้นที่บอกว่าคนไทยมีหกสิบล้านคนห้าสิบล้านคนทำบราวนี่เนี่ย
อ่าแล้วก็นักเต้น <laughs>
นะแล้วอีกแล้วก็อีกสามสิบล้านคนก็ชงกาแฟมันเป็นอย่างนี้ เราเองก็หนึ่งในนั้นนะก็ประมาณนี้ละแล้วก็กลับมาเจอกันแล้วเออ
ก็กลับมาบอกเพื่อนๆว่าเราเรายังอยู่นะครับเรายังอยู่แน่นอนนะครับแล้วก็เป้าหมายหลังโควิดนี้เดี๋ยวเราจะทำคอนเทนต์ให้ ดีขึ้นไปอีก
เฮ้ยเราเรายังเหมือนเดิมหรือเป่
แน
ล่า
คำว่าเรานี่คือ
เราเราเรายังจะดันดันโปรเจกต์เราเหมือนเดิมหรือเปล่า
<laughs> ปวดปวด
นะโปรเจกต์อะไรครับ
ร้านสับร้านสับอ่ะร้านสับอ่ะ
โอ้โหร้านสัก เฮ้ยเราแสนวิวไปแล้วนี่ ใช่ไหม
เออเราแสนวิวไปแล้วคลิปนึงเ
มีคลิปแสนวิวไปแล้วใช่ไหม
เฮ้ยมีแล้วเหรอ
ออ มีแล้วไง
ไอคลิปนั้นไอคลิปลบสองแสนห้าใช่ไหม
ใช่
เฮ้ยเชียบ
แสนวิว
สองแสนห้าซื้ออะไรดี
แจกแจกอะไรครับแสนวิว
ไม่ ไม่แจกแล้ว
แจกแจกบัตรบัตรบัตรกินข้าว
ก็ ก็ตอนนี้หมื่นกว่าเนาะหมื่นกว่าใช่ไหมเราหมื่นกว่าซับแล้วเนาะ
ใช่
โอเค
นะ
นะครับ
ประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้ประมาณนี้
ก็คิดถึงทุกคนนะครับ
ใช่ครับแล้วก็ยังเปิดรับสปอนเซอร์เหมือนเดิมครับไป <laughs> ขายของได้ <laughs> มาก็ประมาณนี้วันนี้ก็เดี๋ยวก็ไปยืนยันว่าเราจะกลับมา
ฝากช่องฝากช่องเฮียโชคฝากช่องบ้าง
อัดคลิปเหมือนเดิมอ่ะไหนฝากช่องหน่อย
ฝากช่องครับ
ฝากช่องหมอโชค
อ่า ฝากไปครับ
อ่านะครับช่วงนี้เฮียโชคก็ทำกับน้องยูกับน้องวุฒิก็เป็นช่อง
ใช่ใช่
เป็นช่องเกี่ยวกับอะไรครับ
ให้ความรู้เกี่ยวกับรากเทียมเป็นหลัก
ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องฟัน
กับเรื่องฟันการทำฟันรากฟันเทียม
รากเทียมรากเทียมรากเทียม
<laughs> อ๋อโทษโทษโทษ
รากเทียม
เรื่องรากทำ
โทษโทษ
ฝากไปสับกันหน่อยครับฝากไปสับกันหน่อยอ่า
รากฟันเทียม อะไรคุณยู
อ่ะแล้วผม
แค่นั้นเอง
ฝากเลย
ผมก็มีช่อง uproduct ครับก็ให้ความรู้เกี่ยวกับโมเดลเกี่ยวกับของเล่นเรซินอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ใครคิดว่าของเล่นจะไม่สามารถทำเงินให้ได้ก็ลองไปดูช่องผมแล้วกัน
โอ้
เอ้ยไง
เฮ้ย
สุดยอดสุดยอด
ไลฟ์โค้ชป่ะ
หลายคน
สามวิธีหาเงินโดยไม่ต้องออกจากบ้านอย่าลืม
เฮียตี้เฮียตี้
ก็ ส่วนผมก็ฝากว่าเจอกันก็ทักทายกันได้นะตอนนี้ชอบเป็นคนดังแล้วนะครับ
ประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดี
อ่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับ
ครับ